เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะตอนนี้กำลังอ่านเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่งเป็นเรื่องราวสนุกๆที่เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะคะในตอนที่แล้วท่านได้เล่าถึงการที่มีคณะกรรมการของวัดท่าเรือตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีมาขอให้ท่านไปช่วยสร้างโบสถ์นะคะแล้วก็บอกว่าวันที่ท่านไปเนี่ยขอฝนด้วยเพราะว่าที่นั่นแล้งมากท่านก็บอกว่าจะทำอย่างไรดีก็ได้ไป กราบพระนะคะแล้วก็ บูชาพระ ถามหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานก็บอกว่า ไปได้แล้วก็ทำได้นะคะโดยที่ให้อาราธนาพระพุทธชินราชขอให้มีฝนตกในวันที่เดินทางไปแล้วก็ปรากฏว่าฝนก็ตกจริงๆด้วยทีนี้ก็มาถึงเรื่องของการที่จะสร้างโบสถ์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ เรื่องจริงอิงนิทาน เล่มหนึ่ง โดยฤาษีลิงดำ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดจันทารามหรือวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี พอรุ่งขึ้นเช้าก็ปักหลักเขตเอาไม้เสามาประมาณ1 เมตรปักเข้าไป1 เมตรแล้วก็ปักเป็นเขตอธิษฐานว่าที่ตรงนี้เราจะสร้างพระอุโบสถภายในเขตนี้ ทีนี้การปักหลักเขตในคราวนั้นพระที่นิมนต์ไปมีพระสำคัญอยู่3 องค์ คือว่าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเล็กวัดบางนมโค หลวงพ่อเรื่องวัดใหม่เพียงสุวรรณ พระคณาจารย์ทั้งสามท่านนี่เป็นพระอริยะทั้งนั้น อาตมาอยู่ใกล้ แน่ใจว่าเป็นพระอริยเจ้า ตกเวลากลางคืนขึ้นมามีเหตุอัศจรรย์เสาทั้งสี่เสา กลายเป็นดาว ยอดเสาเป็นดาวสว่าง แม่ครัวเห็นก่อนแล้วก็มาบอกใครต่อใครพากันไปดู เวลาอยู่ไกลสักหนึ่งวาจะเห็นเป็นดวงดาวดวงใหญ่ ใหญ่มาก เรียกว่าใหญ่กว่าบาทพระตั้ง 2-3 เท่า ใหญ่กว่าบาทที่พระบิณฑบาต แต่คนอยู่ใกล้เห็นว่าอยู่ยอดเสา คนที่อยู่ตามบ้านเห็นว่าลอยอยู่บนอากาศ พอตั้งแต่คืนที่สองเป็นต้นไปคนมาแน่นวัดทุกวัน ระยะเวลารอฤกษ์ของโหรนี่อาตมาไม่มีอะไร จะฝังศิลาฤกษ์นะไม่ได้มีอะไร มีขยายเสียงเครื่องเดียว และพอดีหนังตะลุงที่แกเที่ยวเชิดหรือเที่ยวฉายขอข้าวสารน่ะ ถ้าที่ไหนเขาหาแกแล้วก็แกขอ20 บาทข้าวสาร1 ถังไว้เลี้ยงครอบครัว แกก็มาก็เลยบอกว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน15 คืนเนี่ยแกไม่ต้องไปไหนหรอก แกเล่นที่วัดเนี่ยฉันจะเลี้ยงฉันจะให้ข้าวสารวันละ1 ถังเงิน20 บาทตามราคาของแก แกก็บอกว่าถ้าเลี้ยงแล้วก็ขอเงินวันละ20 บาทก็แล้วกันครับข้าวสารไม่ต้อง ก็เป็นอันตกลงกัน ก็มีหนังตะลุง1 จอแล้วปรากฏว่าคนมาเต็มวัดทุกคืน มาทำไม มาดูดาวกัน เสาทั้งสี่ต้นเต็มไปด้วยทอง ปิดทองกันจนหาที่ปิดไม่ได้ ยิ่งหลายวันขึ้นคนก็ยิ่งมาไกล คนไกลหนักก็มาคนเก่าก็มาคนใหม่ก็มา คนเก่ามาปิดทองแล้วก็ปิดอีก คนใหม่มาก็ปิดทองใหม่ ทำกันอยู่อย่างนี้แหละ คนยืนมุงกันเต็ม แต่เข้าไปใกล้ไม่เห็นดาวถอยหลังมาสักหนึ่งวาเห็น ถ้ายืนไกลมากดาวก็สูงยืนเข้าไปใกล้ดาวก็ต่ำลง สว่างไสวมาก ใช้กระแสไฟฟ้าสัก 4-5 พันแรงเทียนยังสว่างสู้ไม่ได้เลย ดวงหนึ่งสว่างมากเป็นเหตุอัศจรรย์ ก็เป็นอันว่าการรอเวลา15 วัน เราได้เงินกันประมาณ 200,000 บาท15 วันไม่ต้องมีอะไรมีแต่หนังตะลุงได้ 200,000 บาทเศษๆ แต่ไม่ใช่พอดีหรอกนี่หักค่าใช้จ่ายแล้ว แล้วต่อมาถึงฤดูน้ำก็มีเทศอีกครั้งหนึ่งได้เงิน 200,000 กว่าๆก็ยังลงมือสร้างไม่ได้เพราะว่าถึงฤดูฝนตก ให้คณะกรรมการเอาเงินไปฝากธนาคาร แล้วก็พอถึงฤดูน้ำในพรรษาก็จัดมีเทศกลางปี เพราะที่นั่นถ้ามีเทศหน้าแล้งคนไปลำบาก ถ้าหน้าน้ำใช้เรือเข้าไปสะดวก เพราะทางรถก็ลำบาก ทางเรือก็ลำบาก ฤดูแล้งมันยาก ก็เลยมีหน้าน้ำ ในวันแรกก็นิมนต์พระครูโวไป พระมหาจำลอง พระสมุฟื้น แล้วก็มีอาตมา ตำแหน่งมันว่าง อาตมาเทศด้วย อ๋อ แล้วก็มหาจำรัด มหาจำรัดอีกองค์ วัดอนงคาราม ไปเทศ เทศวันแรกได้เงินประมาณ เดี๋ยวก่อน นึกไม่ออกซะแล้ว มันหลายปี ประมาณ 50,000 หรือ 70,000 นี่จำไม่ได้ คนที่เขามาติดกันเทศน่ะหลายหมื่น เห็นจะ 50,000 วันแรกดีทุกอย่างไม่มีอะไรขัดข้อง พอรุ่งขึ้นเช้าวันที่สอง จะเทศอีกวันหนึ่ง เพราะเทศ2 วันซ้อน วันที่สองนี่มีเรื่องหนัก ฝนตกหนักตั้งแต่เช้า ตกไม่ส่าง ตกเม็ดใหญ่ๆ คนจะเอาข้าวมาถวายพระก็เปียกปอนกันไปหมด ทีนี้คนที่มาฟังเทศเขาจะมาได้ยังไง ความจริงก่อนจะเทศก็มีการบวงสรวงกันแล้ว เรื่องบวงสรวงบอกเจ้าที่เจ้าทางเทวดาประจำถิ่น หรือใครต่อใครนี่ก็บอกกัน ตามธรรมดาตามแบบฉบับของหลวงพ่อปาน ไม่น่าจะมีเหตุขัดข้อง ทำที่ไหนก็ไม่เห็นมีอะไรขัดข้อง มาที่นี่แปลก อาตมานั่งรับแขก คนก็ทนมา ฝ่าฝนมา โดยใช้เรือประทุน หรือเรือที่มีหลังคา แต่ก็มาด้วยความลำบาก พอถึงเวลาเที่ยงวัน เที่ยงพอดี ฝนยังไม่ซาตกหนักอยู่อย่างนั้น พระเทศบ่ายโมง นี่เหลือเวลาอีกนิดเดียวจะเทศ คนก็ยังมาไม่ได้ ก็ไม่ทราบว่าอารมณ์มันเกิดขึ้นมายังไง ก็แหงนหน้าขึ้นไปบนฟ้า พูดเฉยๆ เสียงดังๆ พูดแบบดุว่า ไอ้นี่นี่มันยังไงกันวะ นี่เขาจะทำบุญทำทาน นี่เขาจะสร้างโบสถ์นี่ มานั่งแกล้งกันยังไงเว้ย เลิกเสียทีสิวะ เท่านั้นแหละ พอพูดจบฝนขาดเม็ดทันที ชาวบ้านที่นั่งอยู่ก็เห็นเป็นอัศจรรย์ นึกว่าอาตมานี่เป็นพระร่วงเสียละมั้ง พูดให้ฝนหยุดก็พูดได้ แต่ความจริงเนี่ยเปล่า ความจริงเปล่า ที่พูดไปน่ะพูดโดยไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะเป็นเพราะอารมณ์กลุ้มก็ไม่ทราบ ฝนหยุดทันที พอฝนหยุดแล้วก็ปรากฏว่า อีกสักครู่หนึ่ง เรือมากันหนัก อัศจรรย์ว่าเรือมาถึงทันพระขึ้นเทศพอดี คนมาก วันนี้ก็ได้เงินอีกประมาณ 30,000 บาท ก็ไม่น้อยเหมือนกัน เรียกว่าได้มากเป็นพิเศษ ซึ่งไม่มีวัดไหนจะทำได้ นี่อัศจรรย์ เมื่อเลิกเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังอยู่ที่วัดอีก2 วัน พอตกกลางคืนตอนเย็นนั่นแหละเขาก็มากัน ชาวบ้านไปเอาปืนผาหน้าไม้กันมาเพราะเกรงคนจะมาจี้มันอยู่กลางทุ่งอาตมาก็มอบเงินให้คณะกรรมการรักษาเพราะว่าตัวคนเดียวไม่สามารถจะปกครองเงินได้ เงินทั้งหมดพวกเราร่วมกันรับผิดชอบ ฉันไม่มีอาวุธถึงมีอาวุธก็ไม่ไหวสู้เขาไม่ได้หรอกถ้าใครจะมาปล้น ชาวบ้านนั้นทุกคนที่มีอาวุธก็มานอนกันหลายสิบคน เอาปืนมานอนกันเป็นแถวๆอยู่กันเป็นจุดๆเพื่อป้องกันเงินของสงฆ์ ก็คุยกันไปกว่าจะนับเงินเสร็จกว่าจะปรึกษาหารือกันก็ถึงเวลาตีหนึ่ง 1 นาฬิกานะเขาถือว่าเป็นวันใหม่แต่ทางคณะสงฆ์ถือว่ายังเป็นวันเก่า อีตอนนี้ต่างคนต่างก็เข้านอน อาตมาน่ะเอารูปหล่อหลวงพ่อปานไปด้วย ก็กางมุ้งอยู่ที่หลังรูปหลวงพ่อปาน พอเข้ามุ้งชาวบ้านเขาก็นอนล้อมรอบ มีปืนแล้วก็แบ่งกันเป็นจุดๆไปอยู่ไกลๆกันบ้างนั่งในเรือนอนในเรือบ้างดักทางเข้าทุกๆทางของวัดเพื่อความปลอดภัย ขณะที่อาตมานอนไม่ทันจะหลับ พอเคลิ้มๆก็ปรากฏว่า มีพระองค์หนึ่งรูปร่างดำๆใหญ่โต เดินเฉียดมุ้งเข้ามา มาถึงก็เตะเท้า พอเตะเท้าปุ๊ก็ร้องว่า เฮ้ยไอ้พวกเปรต13จำพวก นี่ตามธรรมดาเปรตในหลักสูตรของพระพุทธศาสนามี12จำพวก แต่แกก็ด่าว่า ไอ้เปรต13จำพวก ก็เลยนึกในใจว่า นี่เขาด่าเรานี่นาไม่ใช่เขาด่าคนอื่น ไอ้เปรต12จำพวกนั่นมันมีอยู่แล้วก็เหลือเปรตอีกพวกเดียวพวกที่13จะเป็นใครก็เป็นเราแน่ ก็เลยลืมตาดูซิว่าเขาจะทำอะไร รู้แล้วว่าพระองค์นี้ไม่ใช่คนหรอกผีแน่ แล้วที่เขาแสดงอยู่อย่างนั้นไม่ใช่มืดไฟฟ้าเปิดสว่างใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าจุดเปิดสว่างตลอดคืน เห็นตัวก็ชัดแล้วก็เห็นคนที่เขานอนเป็นเพื่อนชัด เพราะอะไรเพราะไฟฟ้าหลายดวง แล้วเขายืนเฉยประเดี๋ยวหนึ่ง ประเดี๋ยวรูปร่างของคนก็หายไป กลายเป็นหมู รูปร่างเหมือนหมูสี่เท้าแต่ว่าหัวเนี่ยเป็นงู จากคอมาถึงหัวนี่เป็นงู มุดหัวเข้ามาในมุ้งทำท่าจะกัดท้อง ทีนี้ผู้พูดเองก็มองดูลืมตาดู เขาทำอ้าปากแล้วขยับปากปับปับปับเข้าไปใกล้ท้องทำท่าจะกัด ก็เลยบอกว่า นี่เก่งจริงเชิญกัดสิ ถ้าแกเก่งจริงละแกกัดข้าสิ ไอ้ผีอย่างแกนี่นะข้าปราบมาเยอะแล้ว ประเดี๋ยวข้าจะจับขาฟาดเสียนี่ อะไรนี่เขามาทำความดี นี่หาทางกลั่นแกล้ง แกใช่ไหมล่ะไอ้ที่แกล้งทำให้ฝนตกเมื่อตอนกลางวัน เขาก็เลยบอกว่า ใช่ อีตอนนี้เขากลับไปเป็นคนแล้ว บอกว่าใช่ ถามว่าแกแกล้งทำไม เขาก็เลยบอกว่า อยากไม่บอกทำไม ก็เลยถามว่า นี่ เขาบอกเขาบวงสรวงเขาเชิญแล้วนะแกไปมุดหัวอยู่ที่ไหน นี่แกเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดนี้นะข้ารู้นะ ทำไมถึงทำตนเป็นอันธพาล เราสร้างวัดนี้ให้รุ่งเรืองมาวาระหนึ่งแล้ว แล้วก็วัดนี้ทรุดโทรมไปกุฏิก็พังจะหมดอยู่แล้วปลวกกินขนาดผุ นี่เขาจะมาช่วยกันทำเราน่าจะช่วยกันส่งเสริมให้มันดีขึ้น แล้วทำไมมาแกล้งกันแบบนี้ เขาก็บอกว่า ช่วยแล้วนี่ช่วยหาสตางค์ไงล่ะ ก็ถามว่ามาแกล้งทำไม เขาบอก อยากแกล้ง แน่พูดแบบนักเลงผีนักเลงเขาบอกว่าอยากแกล้ง ถามว่า อยากแกล้งเพื่อประโยชน์อะไร เขาว่า บอกก็ไม่เจาะตัวนี่ ก็เลยว่า แกไม่ได้บอกชื่อค่ะนี่ว่าแกชื่ออะไรแล้วข้าจะไปรู้แกยังไง เขาเชิญแบบนี้เขาทำแบบนี้มันก็ควรจะมาพร้อมกัน คนอื่นเขาไม่เกี่ยวข้องเขายังมาก็ไอ้แกเป็นเจ้าวัดนี่ความจริงไม่น่าจะต้องเชิญหรอกมันควรจะมา เขาก็นิ่งเขาทำอะไรไม่ได้ เขาก็ลุกขึ้นยืน หันหน้าไปทางสายใต้ทิศใต้ แล้วร้องตะโกนมาดังๆถาม มึงเป็นลูกศิษย์พระเหรอเว้ย เท่านั้นแหละแล้วเขาก็หายไป เมื่อเขาหายไปแล้วผู้พูดก็นอนหลับ มันเพลียมาตั้งแต่ตอนกลางวัน พอเวลา6 โมงเศษๆก็ตื่นเขาเอาข้าวต้มมาถวาย กำลังนั่งฉันข้าวต้ม นายวาดเปาเล้งวิ่งเข้ามารายงานบอกว่า แม่ยายป่วยหนักขอรับ ถามว่าป่วยเป็นโรคอะไร เขาบอกว่า พวกบ้านมาบอกคนที่อยู่ที่บ้านมาบอกว่าเป็นกลางคืนเมื่อประมาณตี 4เห็นจะได้ กะประมาณ ลุกขึ้นมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องเลยสติสตังไม่ดีไปหมด คนที่ว่านี้ก็คือโยมเผือกเป็นคนที่เป็นกำลังใหญ่ในการสร้างโบสถ์หมายความว่าถ้าขาดเท่าไรแกรับบวย นี่กำลังสำคัญมาก ถามว่านายว่าจะเอาแกไปไหน เขาก็ตอบว่า จะเอาแกไปโรงพยาบาลครับ เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนายว่าไปบ้านก่อนได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งเอาโยมเผือกไปนะประเดี๋ยวฉันจะตามไป ให้ฉันไปเสียก่อนไปหาเสียก่อนฉันสั่งยังไงค่อยทำอย่างนั้น เวลานี้กำลังฉันข้าวต้มอยู่ฉันฉันอิ่มแล้วก็จะไปทันที เขาก็ลงเรือไปก่อน พอผู้พูดฉันข้าวต้มเสร็จก็ไปเหมือนกัน พอไปถึงในวาดบอกตอนแกไปถึงยังพูดอยู่แต่พูดไม่รู้เรื่องอะไรก็พูดแต่วัดวัดอะไรก็วัด จะเป็นอะไรยังไงก็ตามเรื่องที่นำมาพูดคนอื่นไม่รู้เรื่อง แต่ใครมาถามเรียกพ่อเรียกแม่ไม่ยอมรับเป็นแม่ของใครเป็นยายของใครบอกว่าข้าไม่ใช่แม่เองข้าไม่ใช่ยายเอง พวกนั้นก็แน่ใจแล้วว่าไม่ใช่โรคประสาทคงจะเป็นเรื่องของผี เมื่อผู้พูดขึ้นไปถึงเขาเลยเงียบไม่พูด เขาไม่พูดละเขานั่งเฉยๆ ถามว่ามายังไง นั่งเฉย มาธุระอะไรมาโกงคนแก่ทำไม เขาก็นั่งเฉย เป็นอันว่าเขาไม่พูด ก็เลยพูดขึ้นมาลอยๆว่า นี่ เราพบกันแล้วนะเมื่อตอนดึก แล้วบอกให้มาช่วยกันนะ นี่โยมเผือกน่ะแกเป็นกำลังใหญ่ ทั้งลูกทั้งแม่ทั้งหลายทั้งตระกูลนั่นแหละ โบสถ์หลังนี้ถ้าใครให้เงินไม่พอเท่าไหร่เขาจะช่วยให้เสร็จ เรามาแกล้งเขาทำไม นี่แกล้งฉันมาแล้วไม่พอยังมารังแกผู้หญิง ไอ้คนแบบนี้เสียศักดิ์ศรี ถ้าเป็นพระก็หาศีลไม่ได้ เขาก็หันหน้ามามองคล้ายๆไม่พอใจ ก็ถามว่า ไม่พอใจหรือ เขาก็ไม่พูด บอก เอา เราเลิกกันเลิกแกล้งผู้หญิง มีอะไรไปพูดกับฉันที่วัด นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ อย่ารังแกใครเป็นอันขาดนะ ถ้ารังแกคนอื่นเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่าต้องเกิดเรื่องกันท่านกับผมต้องเป็นศัตรูกัน จะเป็นใครผมไม่เห็นสำคัญ ผมไม่เห็นมีความสำคัญ เรื่องผีนี่ไม่เคยกลัวเคยปราบมาเยอะแล้ว เอาพวกเราเอาน้ำมาสักขันสิ เจ้าบ้านเขาก็ตักน้ำมาขันหนึ่ง ขันลงหินขนาดใหญ่ มาทำน้ำมนต์ให้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก ก็ว่าอิติปิโสภควาส่งเดช รู้แล้วว่าเขาไม่กลัว พอส่งน้ำมนต์ให้เขาก็กินหมดขันเลย คนธรรมดากินไม่ได้กินแล้วเห็นจะแย่ดื่มรวดเดียวหมดขัน พอหมดขันแล้วเขาก็วางขันบอกว่า หวานจัง ก็เลยบอกว่า นี่ฉันจะกลับวัดแล้วนะ พวกเราไม่ต้องเอาโยมเผือกไปโรงพยาบาลถ้ามีเรื่องอะไรอีกบอกฉัน ก่อนจะกลับก็เลยบอกว่า นี่ไปวัดด้วยกันเลิกมารบกวนชาวบ้าน ไปด้วยกันเดี๋ยวนี้นะ พอบอกเขาแล้วก็ลงเรือมา ทางบ้านเขารายงานว่า พอลงเรือมาโยมเผือกก็หายจากอาการที่เป็น ก็ถามแกว่าเป็นยังไงแกก็บอกเอ๊ะไม่ได้เป็นยังไงฉันหลับอยู่นี่ฉันหลับสบาย ทีนี้พอตอนสายแกก็ตามมาที่วัด เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงตรงนั้น เป็นอันว่าการหาเงินในการสร้างโบสถ์ของวัดนั้นต้องอาศัยพระองค์นี้ เรื่องอื่นจะไม่พูดให้ฟังเพราะใกล้ชั่วโมงลงไปแล้ว เล่ากันฟังย่อๆเป็นอันว่านี่กับผีเหมือนกัน เป็นผีที่ผู้พูดประสบมาเอง แล้วท่านที่ไม่เคยพบผีจะหาว่าผู้พูดนะโกหกท่านก็ตามใจ แต่ว่าถ้าใครมาถามก็บอกว่าพบมาอย่างนี้แหละ อย่างนี้ต้องเรียกว่าผีเพราะเป็นอธิสมานกาย แล้วท่านผู้ฟังจะมีความเห็นเป็นประการใดก็ตามแต่ท่านเถอะนะ สำหรับวันที่ 22 มกราคม 2516 ก็เห็นจะต้องยุติกันเพียงเท่านี้ เพราะร่างกายมันก็ยังไม่ค่อยดีนัก มันเหนื่อยง่ายวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ท่านผู้ฟังสวัสดี เรื่องที่ 6 เจ้ายี่ ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องผีตามเดิม ความจริงก็หลายปีมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องผีนี้เขาไม่ค่อยจะเชื่อกันนัก แต่ว่าคนที่ไม่เชื่อว่ามีผีแต่ว่ากลัวผีนี่มันก็มีอยู่มาก มันก็เป็นเรื่องแปลก สำหรับเรื่องนี้เป็นของธรรมดาของคน เพราะคนนี่แปลว่ายุ่ง ถ้าหากว่าจะเชื่ออะไรหรือไม่เชื่อก็ตามมักจะไม่ค้นคว้าหาความเป็นจริงสร้างความยุ่งให้แก่ใจท่านจึงเรียกกันว่าคน วันนี้คนพูดกับคนเหมือนกัน แล้วก็คนจอมยุ่งเหมือนกันแต่ว่ายุ่งแปลก คือว่าถ้าสงสัยอะไรก็พยายามค้นคว้าหาความเป็นจริงหาให้พบให้ได้ ถ้าไม่พบไม่ยอมเลิก นี่ก็ยุ่งอีกเหมือนกัน ยุ่งหายุ่งค้น ค้นไปค้นมาก็เลยค้นไปเจอผีเข้า คราวนี้ก็ยุ่งอีก ยุ่งตรงไหน ยุ่งที่ต้องมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง ก็มีท่านพลอากาศตรีหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ ปัจจุบันเป็นเจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศ คนนี้ก็คนอีกเหมือนกัน พอเล่าให้ท่านฟังแล้วท่านจำหัวข้อต่างๆได้ ท่านก็สร้างความยุ่ง หมายความว่ามาให้คนพูดยุ่ง รวมความว่าต่างคนต่างยุ่ง ก็ดีเหมือนกัน เรียกกันว่าพวกเราเป็นบริษัทยุ่ง วันนี้ก็เลยมายุ่งเรื่องผีต่อไป สำหรับผีวันนี้จะเอาเรื่องผีท่านผู้ทรงศักดิ์สักหน่อยมาเล่าสู่กันฟัง คือผีเจ้ายี่ ท่านผู้ฟังเคยอ่านประวัติศาสตร์นครศรีอยุธยาบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ว่าคนที่ฟังนี่น่าสังเกตดูให้ดีแล้วจะมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ดีกว่าคนพูด ก็เลยไม่ต้องพูดกันละ บางทีจะไม่ต้องอ่าน เพราะว่าวิชาความรู้ของผู้ฟังทุกคนผ่านมหาวิทยาลัยมาแล้ว ผู้พูดก็ผ่านมหาวิทยาลัยเหมือนกัน หลายวิทยาลัยผ่านมา แต่ไม่ได้แวะเข้าไปเรียน เดินผ่านไป ไอ้ที่เรียนจริงๆนี่เป็นมหาวิทยาลัยศาลาวัด ก็เลยใกล้กับผีหน่อย วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องผีเจ้ายี่ ที่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท เรื่องที่จะพบผีเจ้ายี่ก็ขอพูดตอนต้นสักนิดหนึ่ง เพราะว่าก่อนที่จะไปพบเจ้ายี่ ก็มีเรื่องระหว่างพระจังหวัดชัยนาทกับจังหวัดชัยนาทด้วยกัน ท่านสร้างความยุ่ง ความจริงท่านบวชพระแล้วท่านก็ไม่ละจากความเป็นคน เขาเล่าลือกันว่า พระผู้ใหญ่โกงพระผู้น้อย ทรัพย์สินวัดไหนก็ตามพอมีค่าขึ้นมามีราคาขึ้นมา ที่มีกรุ พระในกรุของดีๆในกรุ พระเก่าๆมีค่ามีราคา พระที่ท่านถือว่าตัวท่านใหญ่ แต่ความจริงไม่ใช่ตัวใหญ่ ใจใหญ่ตำแหน่งใหญ่ ก็เลยโกงพระตำแหน่งน้อย พระตัวน้อย พระมีศักดิ์ศรีน้อย เอาเสียหลายวัด บางวัดก็ปล้ำเขาขัดขืนไม่ปฏิบัติตามความต้องการ ก็ปล้ำแก้ผ้าแก้จีวรออก เอาผ้าขาวผ้าเขียวมานุ่งให้ เป็นอันถือว่าสึก แต่ถ้าอย่างนั้นเขาไม่ถือว่าสึก พระองค์เดิม พระองค์นั้นมีสมณะสัญญาไม่ขาด ทำยังไงก็ไม่ขาดจากความเป็นพระ นี่ เรื่องราวมันมีมาอย่างนี้เขาลือกัน ระหว่างนั้นผู้พูดยังอยู่ในกรุงเทพ ฟังข่าวแล้วก็ทนไม่ไหว อยากจะรู้ว่า พระน่ะปฏิบัติตนเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ นักบวชจัดว่าเป็นปูชนียบุคคล ทำไมถึงทำตนเป็นโจรปล้นทรัพย์สินเขาแบบนั้น สงสัย คิดว่าข่าวนี้จะไม่จริง ครั้นเมื่อไปฟังข่าวเข้าจริงๆพอเดินทางเข้าเขตชัยนาทยังไม่ถึงดีนั่งไปในเรือของบริษัทสุพรรณขนส่ง ขณะที่นั่งไปในเรือก็มีคนจังหวัดชัยนาทโดยสารไปด้วย เขาถามว่าจะไปไหนก็บอกว่าจะไปจังหวัดชัยนาทเขาถามว่าทราบเรื่องราวของพระจังหวัดชัยนาทไหม บอกว่าทราบเหมือนกันแต่ไม่เคยไป กำลังจะไปฟังข่าว เขาก็เลยบรรยายความตามไทยให้ทราบ เป็นอันว่าเรื่องราวน่าฟังดี พอเดินทางมาถึงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทก็ขึ้นเรือตรงนั้น ขึ้นที่แพหน้าอำเภอ คนขายพุทราอยู่ก็เล่าเรื่องราวของพระจังหวัดชัยนาทให้ฟัง ฤดูนั้นเป็นฤดูน้ำมากถนนหนทางยังไม่ดีรถวิ่งไม่ได้ นั่งเรือจ้างไปอำเภอสรรบุรีนั่งเรือถ่อลัดทุ่ง คนถ่อเรือก็เล่าพฤติการของพระให้ฟัง เป็นอันว่าฟังแล้วทนไม่ไหวคิดว่าถ้าเป็นจริงอย่างนี้ ก็ไม่น่าบูชา แล้วก็สงสัยว่าทำไมนะพระจึงทำอย่างนั้นได้ ต่อมาก็ทราบเรื่องราวว่า พระที่ท่านว่าเป็นผู้ใหญ่ในจังหวัดนั้น ไม่ใช่เจ้าคณะจังหวัดนะ เวลานั้นท่านวัดสมอเป็นเจ้าคณะจังหวัดท่านไม่ได้ยุ่งด้วย แต่พระที่ยุ่งแย่งเจ้าคณะจังหวัดไปทำ ก็สงสัยอีกว่าทำไมจึงแย่งกันได้ สืบไปสืบมาฟังข่าวดูก็ปรากฏว่าพระใหญ่ในกรุงเทพสนับสนุนการกระทำของพระองค์นั้น เพราะพระองค์นั้นมีใจดีเอาพระทองคำมาให้บ้างเอาเงินมาให้บ้าง ต้องการทรัพย์สินเท่าไรบอกไปหามาให้ วิธีหามาให้ก็ไปหาพระเก่าๆพระในกรุขายให้มา ขายได้แล้วก็เอาเงินมาให้หรือเอาพระในกรุมาให้ตามชอบใจ อันนี้ก็เป็นข่าวเล่าลือเหมือนกันจริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบอย่าเพิ่งไปโทษท่านนัก เรื่องของข่าว เป็นอันว่าทราบได้ว่าพระที่ทำเป็นการใหญ่โกงใครต่อใครได้ก็เพราะว่ามีพระใหญ่ในพระนครคือกรุงเทพช่วยสนับสนุนอยู่สององค์ เขาว่าอย่างนั้นนะเป็นเรื่องที่เขาเล่าให้ฟัง ก็ไม่แน่นักหรอกอย่าไปเชื่อนักเลยไอ้เรื่องเล่า แต่ว่าเมื่อเข้ามาในจังหวัดชัยนาทแล้วก็พบปฏิปทาของท่านใหญ่จริงๆเป็นอันว่าใครฟ้องร้องท่านเข้าไปในกรุงเทพท่านได้เลื่อนยศขึ้นมาทุกทีนี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์แทนที่จะมีความผิดกลับกลายเป็นคนดีไป น่าเห็นใจท่านน่าโมทนา ทีนี้มาดูความเป็นจริงที่เขาเล่าลือกันว่าวัดต่างๆถูกขุดกรุบ้างแย่งทรัพย์สินบ้างเพราะวัดมีรายได้ดีจะเข้าไปยึดอำนาจเอาทรัพย์สินส่วนนั้นๆถ้าเจ้าอาวาสไม่ยอมก็จับสึกจับถอดบ้างก็เป็นเรื่องที่เป็นความจริงคดียังคั่งค้างท่านทั้งหลายเหล่านี้ฟ้องเข้าไปก็กลายเป็นเรื่องเงียบไปหมด ฟ้องร้องเข้าไปถึงกรุงเทพปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่มีไม่เกิดขึ้นพระองค์นั้นได้เลื่อนยศจริงๆในที่สุดก็ได้เลื่อนยศเป็นราชาคณะ น่าเลื่อมใสในบารมีของท่าน ทีนี้เรื่องที่เดินทางมาจังหวัดชัยนาทคราวนั้น เรื่องที่กำลังพัวพันกันอยู่มากก็คือ ระหว่างพระองค์ใหญ่กับพระที่อำเภอสรรบุรี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ฟังต้องติดตามในตอนหน้านะคะวันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ